สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางเยอรมันนะครับ ประจำค่ำคืนวันพุธที่ สิบเอ็ด นะครับสำหรับเยอรมันเดี๋ยวฟังว่าคร่าวๆแล้วกันเนาะเยอรมันเปิดที่บวกครับ เจ็ดสองเก้าห้าห้า ครับ เจ็ดสองเก้าห้าห้า เยอรมันเมื่อคืนที่ผ่านมาเจาะนะครับ เจาะบนล่าง เจาะบนล่างแล้วก็วันจันทร์ก็พิกัดมาบนล่างนะครับ ก็ถือว่าเดินมาสองรอบแล้วเนาะขอให้เดินต่อเป็นรอบที่สามครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ถ้าชอบแนวทางผมแล้วไม่อยากพลาดครับ กดติดตามไว้ครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ เยอรมันปิดที่สี่ทุ่มห้าสิบนาทีโดยประมาณครับ สี่ทุ่มห้าสิบอ่าใช่ใช่ วันนี้เด่นสุดอะไรแป๊บนึงนะครับ เด่นสุดสี่ครับ ขารุดขาวิ่งจะสี่ครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ อยาก take care กดติดตามตามตามครับ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ เจ็ดสี่ ศูนย์ศูนย์ เก้าสี่ หกสี่อ่าครับ มาศูนย์เข้าไปครับ ก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ แล้วก็ตองศูนย์นะครับ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า โอเคแป๊บนึงอันนี้กี่หาง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหาง ติด ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ครับ ห้า ศูนย์ แถมกันไป ตัวละบาทก็ได้ เนาะ ก็เป็น ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า นะครับ ได้ประมาณนี้สำหรับเยอรมันครับ เดี๋ยวเจอกันทีก็หุ้นดาวโจนส์ครับ ดาวโจนส์เมื่อคืนเด่นยังเดินอยู่เนาะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ ผมรวยๆทุกท่านครับ